หลวงปู่ขาว อนาลโย สอนเรื่อง การเจริญปัญญา หลวงปู่ขาวสอนว่า ปัญญาเป็นยอดของการปฏิบัติธรรม เปรียบเหมือนดวงตาที่มองเห็นหนทาง หากไม่มีปัญญา แม้จะมีศีลและสมาธิ ก็เหมือนคนตาบอด ถือคบเพลิง ไม่อาจใช้แสงนั้นได้เต็มที่ การเจริญปัญญาจึงต้องอาศัยรากฐานจากศีลและสมาธิ เมื่อจิตตั้งมั่นแล้ว จึงนำมาพิจารณาสิ่งทั้งหลายตามความเป็นจริง ปัญญาที่หลวงปู่ขาวเน้นคือ วิปัสสนาญาณ การเห็นความจริงของสังขารทั้งปวงว่า ไม่เที่ยง อนิจจัง เป็นทุกข์ ทุกขัง และไม่ใช่ตัวตน อนัตตา ท่านสอนให้พิจารณาร่างกายและจิตใจนี้ว่า เป็นเพียงธาตุทั้งสี่ ดิน น้ำ ไฟ ลม ประชุมกันชั่วคราว แล้วก็แตกสลาย ไม่มีสิ่งใดเป็นเรา ของเรา หรืออยู่ในอำนาจเราได้จริง หลวงปู่ขาวชี้ว่า การเจริญปัญญาไม่จำเป็นต้องอยู่ในที่เงียบสงบเสมอไป แม้ทำงาน พูดคุย หรือเดินไปมา ก็สามารถใช้สติพิจารณาได้ เพียงแต่ใจต้องไม่ปล่อยให้หลงตามอารมณ์และความคิด ท่านกล่าวว่า ทุกข์เกิดที่ใจ ก็ต้องดับที่ใจ ขั้นตอนที่ท่านมักแนะนำคือ หนึ่ง มีสติรู้ทันความคิดและความรู้สึก ไม่เผลอตามไปกับอารมณ์ สอง พิจารณาเหตุและผล ทุกสิ่งเกิดเพราะเหตุ ปราศจากเหตุ สิ่งนั้นก็ดับ สาม เห็นไตรลักษณ์ในสรรพสิ่ง ไม่ยึดมั่นถือมั่น ในรูป เสียง กลิ่น รส สัมผัส สี่ ปล่อยวาง เมื่อเห็นว่าทุกสิ่งไม่ใช่ของเรา ใจก็ไม่แบก หลวงปู่ขาวมักเตือนว่า อย่าเพียงท่องจำธรรมะ แต่ต้องพิจารณาจนใจยอมรับ จึงจะเป็นปัญญาจริง คำของท่านที่ศิษย์หลายคนจำได้คือ ความรู้จากตำรา มีประโยชน์น้อย ถ้าใจยังหลงยึดติดอยู่ ต้องรู้ด้วยการเห็นจริงในใจตนเอง ท่านสอนว่า ปัญญาเมื่อเจริญเต็มที่จะตัดความหลงและความยึดมั่นออกจากใจ ทำให้เกิดความสงบเย็นและเป็นอิสระจากทุกข์อย่างแท้จริง